ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำการทำ quest ทั้งสอง quest ของอีเวนต์ เก้าสิบเก้า วันในป่า ที่ได้อัปเดตมาใหม่ภายในวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนั่นเอง ซึ่งคลาสใหม่ที่เข้ามานะครับมีอยู่สองคลาสด้วยกัน คลาสแรกนะครับจะเป็นทางด้านของ Fisherman ราคา ห้าสิบ เพชร ความสามารถ เวลหนึ่ง เบ็ดจะอัพเวลเร็วไวขึ้น เวลสองจะโยนเบ็ดไวขึ้น เวลเวลสามจับปลาไวขึ้น ส่วนคลาสต่อไปนักดับเพลิง เป็นคลาสที่โคตรกากเลยทุกคน แนะนำให้ถ้ามีหกร้อยเพชรซื้อไซบอกจะดีสักกว่านะ ซึ่งทางด้านของวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปนั้นเอเลี่ยนขาย เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อก็ไปซื้อกันได้นะทุกคน งั้นไปดูกันในเกมเลยทุกคน เข้ามาภายในเกมก็อัพแคมป์ไฟเวลเป็นเป็นเวลสอง แล้วผมก็ได้เจอกับ บ้านของนักตกปลา ผมก็เก็บไม้ปลูกต้นไม้ไปก่อนนะครับ เพราะผมยังไม่ได้สนใจบ้านนักตกปลาสักเท่าไหร่ในช่วงแรก เพราะว่าผมขอค่าแผนที่ก่อนนะทุกคน ตั้งไว้ฟึบอ่ะคราวนี้สนใจแล้ว พอผมเดินไปที่บ้านนักตกปลาเปิดประตูเข้าไปนั้นก็จะมีเบ็ดตกปลาอยู่ทั้งหมดห้าอัน ผมเก็บมาเลยฟึบขโมยเบ็ดตกปลาครับ และหลังจากนั้นก็จะมีโต๊ะอัปเกรดเบ็ดตกปลาซึ่งเราจะได้ใช้แน่นอนในคลิปวิดีโอนี้แต่ใช้ทีหลัง มันจะมีน้ำวนอย่างนี้คือน้ำวนที่เราสามารถตกปลาได้ เราจะได้ปลาไว กว่าปกติ ปกติก็คือไม่มีน้ำวนนะครับ เราก็ตกปลาได้นั่นแหละแต่จะได้ปลาช้าหรือปลาจะติดเบ็ดช้านั่นเองทุกคน แต่ถ้ามีน้ำวนก็คือติดเบ็ดภายในสองวิหรือหนึ่งวิเลยนะครับ มาดูหนึ่ง สอง สองวิครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มการตกปลาได้ตัวแรกนะครับ เราก็ได้เป็นปลาที่กากที่สุดในบ่อนะครับอ้าวแล้วมันมันจมน้ำอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคอ้าวเฮ้ยกดพลาด อ่ะโอเค นี่ครับตัวปากปลาที่กากที่สุดในบ่อ ซึ่งทางข้างล่างนะครับ ก็จะมีโอ้ยปลาอะไรวะโอ้ย ทางข้างล่างนะครับ ก็จะมีแถบของเลเวลของเบ็ดอยู่นะครับทุกคน ซึ่งถ้ามันเต็มเราจะสามารถไปอัปเกรดได้ที่โต๊ะ craft ในบ้านของคนตกปลาเลยนั่นเองทุกคน ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็ตกปลาหาอาหารไป ในหนึ่งน้ำวน ย้ำหนึ่งน้ำวน จะตกปลาได้ปลาหกตัวเท่านั้น แต่เราสามารถตกต่อได้โดยที่ไม่มีน้ำวนนะครับ แต่นานหน่อยนะทุกคนประมาณนั้น โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหแถบโคตรเล็ก อือหือ มาดิ โอ้โห ไม่ได้ ตกต่อ เหมือนผมได้แต่ปลา มาถึงก็ได้ปลาดีเลย แต่ว่ามันก็นั่นแหละ ตอนแรกผมคิดว่าปลาในบ่อนี้มันจะเป็นปลาฉลามนะทุกคน แต่ความจริง ในบ่อนี้ไม่มีฉลามครับ มันจะต้องเป็นบ่อที่ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมยังไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับบ่อแบบนั้นนะครับ แต่ผมตอนนี้นะปัจจุบันที่ผมตัดต่อ ผมก็รู้แล้ว ข้อมูลนะครับบ่อนั้นจะเกิดในโซนอีกโซนหนึ่งนั่นเองก็คือเกิดในโลกนี้นั่นแหละแต่ว่าในโซนหมีจะไม่มีนะครับเกิดในโซนหมาป่าอัลฟานะครับจะเป็นบ่อน้ำใหญ่นะครับกับบ่อน้ำเขียว แล้วก็โซนอีกโซนนึงก็คือโซนเอ่อไม่ใช่จุดแรกนะเป็นโซนที่แบบสูงกว่าจุดแรกนิดนึง เอาง่ายๆคือจุดแรกจนถึง โซนหมาป่าอัลฟานะครับจะมีบ่อน้ำนะซึ่งบ่อน้ำที่ดีกว่าบ่อน้ำปกติก็คือบ่อน้ำเขียวแล้วก็บ่อที่ดีกว่าบ่อน้ำเขียวคือบ่อน้ำยักษ์นะครับเขียวอันใหญ่อะนั่นแหละแบบนั้นจะมีปลาดีๆเช่น shark หรือฉลามแมงกะพรุนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บ่อน้ำเขียวเล็กจะมีโอกาสได้กระสุนไรเฟิลแล้วก็มีโอกาสได้จี้ด้วยนะครับก็ไปตกกันได้นะแต่แนะนำให้ตกบ่อเนี้ยบ่อน้ำนี้ก่อนนะครับจนเบ็ดมัน up level เป็น good หรือ strong นะครับแล้วค่อยไปตกที่อื่นนะเพราะว่าเอ่อปลามันค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับทุกคนควรจะให้เบ็ดมัน โอ พี ก่อนนะครับทุกคนและแนะนำถ้าอยากทำ quest ของอีเวนต์นี้ดีๆจริงๆซื้อ Fisherman เถอะขอร้องละแบบนั้นเลยคือแบบขอร้องละซื้อ Fisherman เถอะไม่งั้นคือโคตรยากกว่าจะทำได้นะทุกคนโคตรนานคลิปวิดีโอนี้ทรมานมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวเราจะได้ตกได้นะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็น นี่ไง มีเหล็กอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราหาบ่อเพิ่ม บ่ออยู่ไหนครับ บ่อน้ำอยู่ไหนครับ มันจะชิวไหม โอ้โห พลาดได้ไงเนี่ย ตอนแรกดีๆอยู่ หลังๆพลาด ยังตกไม่ชำนาญ รีบตกปลาครบหนึ่งร้อยตัว โอ้นานมากแน่เลย แต่ quest นี้ดูน่าทำกว่า quest snowman ที่ฆ่าแมมมอสแล้วก็ ไอ้พวกนั้นนะครับมันดูน่าทำกว่านะจริง อีกอย่างตกปลาหนึ่งร้อยตัวมันคือตอนนี้ผมก็อยากได้ไง แล้วมันมีอีก quest หนึ่งนะอัพเบ็ดให้เวลตันนะ <gasps> แคมป์ไฟดาบ ไม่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 เราจะไม่ยอมแพ้ที่นี่เราจะไม่ยอม เพื่อน เพื่อน อ่ะ อีกครั้งกับการอยู่คนเดียว นะครับ แต่ผมสร้างตี้สองคนแล้วมีคนเข้ามาด้วยนะแต่สุดท้ายอยู่คนเดียวเฉยอะงง โอ้ไม้โคตรเยอะเลยอะ หาอาหารก่อน โอ้โหอุตส่าห์มิม อัปเกรด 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 มาอัพกัน มารออัพกันดู ฮะ you don't ฮะ ฮะ หุย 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 กูดรอด อัพไม่ตัน โอ้ โอ้โห กูดรอด อ๋อ ที่ปลามันตกยากเพราะว่าอัพ อัพรอดแน่เลยอะ โอ้ โอ้โห โอ้โห อุ้ย ปลาตกง่ายขึ้นเปล่า ง่ายขึ้นไหม เอาปลาดิ เอาปลาหายากมาเลยมา เอาปลาหายากมาหน่อย ผมจะได้ทดลอง ปลาหายากมาหน่อยได้ไหม ผมจะได้ทดลอง เอาปลาหายากมาสิ ผมจะได้ทดลองเนี่ย อัพไปต่างสุดมันจะได้สิบเอ็ดเสมอ เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้แซลมอนเหรอ ทำไมหลอดมันใหญ่จังอะ แสดงว่าไอ้หลอดตอนแรกคือฉลาม กูดรอดโคตรดีนี่ว่ะ กูดรอดดีมากนี่ว่ะ แคมป์ไฟดับแล้ว คุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วมันกำลังจะมืด นะ เดี๋ยวเรามาถ่ายเซลฟี่สักหน่อยนะครับทุกคน มา เจ้าแซลมอนมาบ่อยอะ เฮ้ย <coughs> โอ้ my god <coughs> เต็ม <coughs> เต็มแล้ว ได้ไหม เต็มเลยไหม หรือยังไง Yes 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 เซลฟี่ Yes ลองดู ฮะ เบ็ดไม่ถึง สายเบ็ดเตี้ย ฉลามมาไหม ตอนเนี้ย ชิวแล้ว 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 นี่ไง สตองรอดจริงๆด้วยว่ะ ผมเดาถูกทุกคน แต่มันไม่มีตัวดีๆมาเลยเหรอ หิวช่างมันทุกคน คือตอนนี้ตายก็ไม่เป็นไรแล้ว นะ แต่แค่อยากได้ อย่างน้อยมาเหอะฉลาม อ่ะโอเคหมด ก็ สำหรับนี่คือผลสรุปของที่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้ อันนี้ได้สี่เพชรนะครับ อันนี้ได้ห้าเพชรนะครับทุกคน ก็ หลังจากที่ผมทำ quest นี้เสร็จนะครับ ผมก็จะได้ของอย่างหนึ่งมาด้วย คือนี่ครับทุกคน นี่เลย อันนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นเก้าอี้ใส่ลุงนะทุกคน ก็นะ quest ที่เหลือนะครับ ก็คือเก็บสมุดปลาให้ครบ แล้วก็ปลาฉลามนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมคงไม่ได้ทำหรอก เพราะว่า มัน ยากนะครับ นอกจากผมจะไปตกปลาแล้วก็เผือได้มานะครับ พวกสมุดปลานะครับ ทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ